ซ่อมโซลาร์เซลล์กันครับ ถอด ถอด ตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายนะครับ เวลาออกหมุนขวานะครับ เป็นเกลียวซ้ายเวลาออกหมุนขวานะครับ จะมีซีลตรงนี้ ตัวนี้งัดระวังแตกนะครับ งัดแค่ตรงเหล็กมันนะ แค่ตรงเนี้ย โอเค ผ่านยาว มาพันตัวนี้กันครับ ตัวนี้คือวงจรนะครับ มาเริ่มพันกันเลย จะเริ่มพันจากสีแดงนะครับ ลงหกนะ เดิมสิบรอบนะ จะพันอยู่ที่สิบสองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทองแดงเขาจะกินกระแสเยอะกว่านะครับ เขาให้ไฟได้ดีกว่ากระแสก็จะกินเยอะกว่านะครับ โอเค เราก็เลยต้องลดกระแสลงนะครับ ต้องพันไปที่สิบสองรอบนะ ตัวนี้ก็ เกี่ยวที่เริ่มตัวนี้ แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ นี่นะครับ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้สิบสามรอบนะครับ แล้วก็ขูดนะครับ ขูดแล้วก็เกาะนะครับ เกาะซี่ที่สองซี่ที่สองลงไปเนี้ย ตรงนี้นะครับ พันให้ครบสิบ สามรอบนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็มาเกี่ยว โอเค ซี่ที่สอง ทีนี้ก็เราก็จะมาเริ่มฝั่งขนานกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นการพันขนานนะ เริ่มฝั่งขนาน นี่นะครับลวดอีกเส้นหนึ่งพันฝั่งขนานเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สิบสามรอบนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ ถึงห้าพอนะครับ เพราะว่าร่องตัวนี้มันว่างแล้ว เราต้องกลับมาพันฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินที่สี่นะครับ นี่นะ นะครับ ไว้แล้วก็ตัวนี้มันว่างนะ เว้นไว้ก่อน เราก็มาพันสีแดงต่อนะครับ พันสีแดงต่อ สีแดงที่ห้านะ ชุดสุดท้ายของสีแดงนะ ที่หกนะ ก็จะมา เป็นปลายชุดสุดท้ายของชุดที่หกนะครับ สอง สามแล้วอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จครับ มันจะเหลือฝั่งนี้ เหลือฝั่งนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือตัดเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค ก็เครื่องน้ำยากันนะครับ เป็นน้ำยานะ โอเค หันเสร็จแล้วมาประกอบกันเลยครับ ตัวนี้คือวงจรทั้งหมดรายละเอียดเบอร์ลวดอยู่ในนี้นะครับ โอเค มาใส่ซองถ่านกันก่อนอันดับแรก นี่ครับ ใส่ซองถ่านเข้าไปนะครับ ช่างจะ ใส่ลวดยึดไว้นะครับ ใส่ลวดยึดไว้นะอ่าแล้วก็ ตัวนี้ก็เวลาเอาออกจะดึงหรือจะตัดก็ได้แต่ว่า ถ้ากลัวช้าก็ตัดนะ เพื่อความรวดเร็ว นี่นะครับแล้วก็จัดระเบียบสายซองถ่านนะครับอย่าให้เขาเข้าดันเข้ามาในนี้นะให้เขาอยู่ด้านหลังไว้ ใส่ยางโอลิงฝา ประกอบได้เลยครับ ครับแล้วก็ใส่ซีลนะครับ ซีล ตามด้วยข้อต่อนะครับตัวนี้เกลียวเกลียวซ้ายนะครับเข้าเป็นออกออกเป็นเข้านะ ตัวนี้เขาจะต้องลงสนิทนะครับลงสนิทลงให้สนิทนะครับเนี่ยอ่า บางทีอ่านี่นะครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มประกอบใส่ ตัวแม่เหล็กนี้ได้เลย แบบแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ใส่ฝานะครับจะมีแหวนกันรุนหนึ่งตัวนะ นี่ ดูนะ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ เป็นโอเป็นโอลิงนะครับกันน้ำเข้า แหวน แล้วก็น็อตนะครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาใส่ไฟกันเลย
วิธีใส่ก็วางไว้อ่ะแล้วเนี่ย แล้วอย่างนี้คือเขาหมุนถูกทางนะครับถ้าเราใส่บวกลบแล้วเขาเขาไม่หมุนเข้าแสดงว่าผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้จะลองแค่แบตรถยนต์นะครับสิบสองโวลต์พอนะไม่ไม่ให้แรงมากแรงมากเดี๋ยวตีมือนะครับตัวนี้ต้องเป็นผู้ที่รู้นะครับและต้องระวังนะอ่าทีนี้ก็มาประกอบ ส่วนนี้ได้เลย ประกอบนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่เข้าไปให้ให้ตรงสายไฟนะครับตรงสายไฟตรงน็อตนะ ขันน็อตให้ครบสามตัวไปลองน้ำกันเลยมาลองกันเลยครับ แบตสองลูก ลูกแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ